โอเคครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะวันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับเนาะบอทจับดิสชาร์จนะครับเนาะมันต้องอ่านว่าดิสชาร์จโอ้โห ไอ้นี่ที่เป็นเป็นจี้เครื่องรางครอบครัวปะ ใช่ไหมเออที่มันเป็นจี้เครื่องรางครอบครัวอันเก่าปะเนี่ย แล้วก็มาพร้อมกับทางด้านแพ็กพิทักษ์ Double Wing แล้วก็เป็น การ์ดปาร์ตี้เชิญวิญญาณนะครับเนาะมาทั้งหมดสามจี้เนาะเดี๋ยวเราไป ดูกันก่อนนะแล้วก็มีเหมือนจะมีแพ็กสุ่ม A บวก หนึ่งถึงห้า ชิ้นนะครับอยู่ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับนะมันอยู่ที่สองดอลก็จะอยู่ประมาณหกสิบเก้าบาทคิดว่านะ ก็เป็นแพ็กร้านค้าลึกลับนะหกสิบเก้าบาทนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับนะทางด้านของความสามารถบอท ดิสชาร์จนะครับเนาะความสามารถคือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเรียกมายังพื้นที่ของเรานะครับนะแล้วก็ถ้าไม่ติดก็จะบวกทีละยี่สิบแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของเรานะครับเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะใช้ Effect Discharge นะครับเนาะหรือก็คือ Effect ผลกระทบนั่นแหละใช่ไหม เดี๋ยว อ่าเป็นเอฟเฟกต์พิเศษนะครับก็คือเป็นคล้ายๆเอฟเฟกต์ผลกระทบก็คืออะไรก็ตามที่เป็นจี้จำนวนจำกัดครั้งเนี่ยจะเหลือศูนย์ทันทีนะครับเนาะแล้วก็มันจะบล็อกความสามารถในการ recharge หนึ่ง turn นะครับเนาะอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับเนาะ ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ผลกระทบขั้น อัปเกรดอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะก็คือความสามารถเนี่ยเหมือนเอฟเฟกต์ผลกระทบเลยแต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมันจะบล็อก การ recharge นะครับเนาะหนึ่ง turn เลยนะของฝั่งตรงข้ามที่โดนนะ โอเคครับประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้คือจี้ใหม่นะครับเนาะ Limited Edition ก็ไม่ได้บวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับเนาะอ่าโอเคไม่มีอะไรมากนะครับเนาะ โอเคครับเนาะจี้ใหม่ก็ผมมองว่าก็ patch ปัจจุบันแล้วผมมองว่าไอไอตัวแบบเรียกเรียกมาแบบเนี้ยผมมองว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเนาะก็เลย ความสามารถลองมันค่อนข้างดีนะเออเป็นแบบ discharge เลยนะครับเนาะแต่ความสามารถแรกนี่ผมยังมองว่ามัน patch ปัจจุบันแล้วมันใช้หมวกกันแต่ทีนี้มันใช้หมวกกันได้นะครับเนาะแล้วก็เออเรียกมาสมัยนี้มันก็เขาก็ไม่ค่อยจะกลัวกันแล้วนะครับเนาะผมก็เลยมองว่าเวนี้ก็น่าจะข้ามอีกรอบนึงเลยนะครับเนาะถ้าจะทำนะผมว่าเอาไอตัวแพ็กพิทักษ์ Double Wing กับไม่ก็การ์ดปาร์ตี้ดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของแพ็กพิทักษ์ก็แล้วกันเนาะ อ่าครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของเอ่อแพ็กพิทักษ์ Double Wing ใช่ไหมวะเดี๋ยวขอเช็คก่อน มันชื่ออะไรวะ อ่านี่ไงแล้วก็จะมีอัปเกรดด้วยนะครับเนาะอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน Limited นะครับเนาะซึ่งเอ่อ Limited Edition เนี่ยมันจะไม่ได้บวกเปอร์เซ็นต์ให้นะครับเนาะแล้วก็มีอัปเดตอัปเกรดเป็นลุงพิทักษ์ Double Wing แล้วก็เอ่อเป็นซูเปอร์การ์ดเชิญโฮมปาร์ตี้วิญญาณนะครับเนาะก็แพ็กพิทักษ์ Double Wing แล้วก็จะมีอ่าถ้าเก็บถ้าเราได้ A บวกครบทุกๆสองชิ้นนะครับเนาะก็จะได้เป็นแสงแห่งเกียรติยศ S แล้วก็ถ้าเกิดเราเก็บเอ่อ A ครบสองชิ้นนะครับเนาะแล้วเราไม่ไม่ได้จะเอาไปใช้อะไรเนี่ยก็สามารถเอามาแลกเป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเล่นนะครับเนาะชนะเนี่ยก็จะได้เป็นเอ่อน้องหมี น้องหมียิ้ม เออน้องหมีหมีแดงมาหนึ่งชิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นแพ้เนี่ยจะได้หมีน้ำตาแตกมาหนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับเนาะโดยหมีแดงเนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ยจะได้รับก็สามารถแลกเป็นสามสิบเพชรสองชิ้นแลกเป็นร้อยเพชรสี่ชิ้นแลกเป็นตั๋วแปรรูปแม่นยำนะครับเนาะส่วนหมีน้ำตาแตกนะครับเนาะก็สามหนึ่งสองชิ้นเนี่ยครับสามารถเอามาแลกเป็นทางด้านของ หินนะครับเนาะหินเพชร อ่าอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะอ่าอยู่ตรงหน้านี้นะครับเนาะก็คือ อ๋อนี่ไงก็คือถ้าเราเก็บหมีความสุขเนี่ย เอ่อครบทุกๆสี่ชิ้นนะครับสามารถแลกเป็นทางด้านตั๋วแปรรูปแม่นยำได้นะครับเนาะโอเคครับเนาะ ส่วนถ้าเกิดเราเก็บครบหนึ่งชิ้นเนี่ยก็เอ้ยเดี๋ยวนะใช้กี่ชิ้น อ๋อเก็บครบหนึ่งชิ้นได้หนึ่งร้อยเพชรหินนะครับเนาะเก็บครบสองชิ้นได้สองร้อยเพชรหินนะครับนะ อ่าก็คือถ้าเกิดคุณชนะคุณก็ได้ไอตัวนี้มานั่นเองนะครับเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปัดขึ้นไปก่อนครับเนาะ ดูเหมือนไม่จำกัดครั้งเหรอ เดี๋ยวขออ่านก่อนไม่แน่ใจว่าเขาจำกัดไหมนะจำกัดต่อวันนะเออ เออขออนุญาตเช็คสักครู่หนึ่งนะครับนะ ดุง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  อ๋อนี่ครับเนาะหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะครับเนาะโอเคครับเนาะยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดหนึ่งก็ถ้าเกิดคุณเล่นทุกวันเนี่ยคุณก็จะได้เอ่อทางด้านของหมีไอตัวหินแปรรูปมาแม่นยำมาอยู่แล้วนะครับเนาะไม่ต้องกังวลเนาะถ้าเล่นครบทุกวันนะ โอเคคร่าวๆของอีเวนต์ประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราไป ดูทางด้านความสามารถของลุงแพ็ก Double Wing กันสักหน่อยนะครับเนาะดูว่ามันน่าสนใจไหมนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดนี่ครับเนาะลุงแพ็กพิทักษ์ Double Wing เนาะก็เป็นความสามารถเอ่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างติดตั้งด่านตรวจนะครับเนาะแล้วก็เบิ้ลเพิ่มการเบิ้ลยี่สิบแปดแล้วไปไหนก็ได้แล้วก็เบิ้ลสามครั้งนะครับเนาะเอ่อแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปไหนก็ได้นะครับผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดคุณจะทำเว้นนะไอ้ตัวเนี้ยผมมองว่าน่าสนใจที่จะเอานะครับเพราะว่ามันมันใช้กับหลายๆตัวได้นะครับเนาะอ่าผมจำไม่ได้นะว่าใช้กับตัวอะไรนะเออ ใช้ได้หลายๆตัวเลยนะอาร์เทมิสอาร์เทมิสผมก็ยังมองว่ามันพอใช้ได้อยู่นะครับเนาะก็เลยมองว่าไอเนี้ยก็น่าทำเหมือนกันนะครับนะถ้าเกิดจะทำเนาะเวนนี้ผมว่าเอาแพ็ก Double Wing จะ work กว่านะครับเนาะแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีแผนนะครับก็เวนนี้ก็ข้ามได้ก็ข้ามเนาะเพราะว่ามันยังไม่ใช่เป็นที่จี้ที่จำเป็นแบบที่ต้องมีทุกรหัสทีนะครับเนาะผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดไม่ได้มีความจำเป็นอะไรก็ข้ามเวนนี้ได้นะครับเนาะไม่มีปัญหาเนาะ โอเคครับเนาะเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยการไปดูเอ่อเปอร์เซ็นต์อัตราการ drop แล้วกันเนาะ โอเคอัตราการสุ่มเนาะก็ A จะอยู่ที่ สองจุดเก้า A บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง S เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับเนาะ โอเคครับเนาะก็ประมาณนี้เนาะเออเว้นนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษสำหรับผมนะครับเนาะไม่ได้น่าดึงดูดมากขนาดนั้นนะครับเนาะเอออีกอย่างหนึ่งเว้นใหญ่เพิ่งผ่านไปนะครับเนาะเป็นเว้นอันนั้นนั่นแหละเนาะเออเป็นเว้นทางด้านของ ก็เป็นเว้นไอตัวของอาร์เทมิสนั่นเองนะครับเนาะมันเป็นเว้นใหญ่นะครับเนาะก็เลยคิดว่าตอนนี้น่าจะต่างคนต่างก็น่าจะไม่มีเพชรมาทำเว้นนะครับเนาะพูดง่ายๆเนาะเว้นนี้ก็เลยมองว่าผ่านไปก็ได้ครับเนาะผ่านแล้วเก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับเนาะรอเว้นเลหลังใหญ่ๆจะดีกว่านะครับเนาะผู้เล่นมือใหม่ก็ผมมองว่า สามจี นี้นะครับถ้าไม่ได้มีตัวที่แบบเฉพาะตัวเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปเล่นนะครับนะส่วนเอ่อการ์ดเชิญปาร์ตี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิด ใครไม่มีก็น่าทำนะครับเนาะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการ์ดเชิญเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะครับเนาะสำหรับใครที่อยากได้การ์ดเชิญเวนนี้ก็ทำได้นะครับเพราะมันใช้แค่ S สามชิ้นเองนะครับไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับเนาะเออ มันใช้ S แค่สามชิ้นคุณก็แค่ตามหา A บวกสิบสองชิ้นเอ้ย A สิบสองชิ้น A บวกหกชิ้นเองนะ เออไม่ได้เยอะมากนะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว สามสามเก้านี่หว่าเออตกเลขตกเลขนะครับเนาะ ก็เก็บ A บวกสองชิ้น A A ธรรมดาสามชิ้นนะครับเนาะแลกเป็นทางด้าน S นะครับเนาะโดยอ่า discharge กับทางด้านแพ็กโล double wing เนี่ยแพ็กพิทักษ์ double wing เนี่ย อ่าใช้สี่ชิ้นส่วนทางด้านของ การ์ดเชิญปาร์ตี้วิญญาณเนี่ยใช้แค่สามชิ้นเองนะครับเนาะผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดใครตามหาการ์ดเชิญอยู่เนี่ยไอ้การ์ดนี้เนี่ยก็น่าหานะครับเพราะว่าเออมัน เออมันยังไงแต่ว่าข้อเสียของไอ้การ์ดนี้นะครับเนาะมันจะไม่มี marble นะครับเนาะ อ่ะอันนี้นะครับการ์ดเชิญปาร์ตี้วิญญาณนะครับหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะจ่าย marble เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าพื้นฐานนะครับเนาะแล้วก็สุ่มเรียกหนึ่งคนนะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่นะครับเนาะจะได้รับ marble เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของค่าก่อสร้างเลยนะครับก็เลยมองว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีอ่าที่เป็นอ่าทางด้านของเรียก บัตรเชิญตระกูลพวกบัตรเชิญนะครับเว้นนี้ก็สามารถหาได้เพราะเนื่องจากใช้ S เพียงแค่สามชิ้นผมก็เลยคาดเดาได้ว่างบประมาณมันไม่ค่อยจะสูงมากน่าจะไม่เกิน สี่ห้าพัน เพชรก็เลยมองว่าเออถ้าใครยังไม่มีบัตรเชิญเนี่ยวันนี้ก็ทำได้นะครับเนาะหาไว้สักใบหนึ่งเก็บไว้ก็ได้นะครับเนาะถ้าไม่ได้ขัดสนเรื่องเพชรมากนะครับเนาะสำหรับใครที่มันยังมีเพชรเหลืออยู่อะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเพชรไม่เหลือไม่เยอะไม่ถึงไม่ถึง สี่ห้าพัน เนี่ยแนะนำว่าให้เก็บไว้ก็ได้นะครับเนาะอาจจะทางที่ดีก็คือไม่ควรเสี่ยงก่อนเพราะว่าอ่าเว้น สี่ห้าพัน นี้ก็ถือว่าคาบเส้นยาแดงเหมือนกันนะครับเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเว้นเว้นหนึ่งจะใช้เท่าไหร่นะครับเนาะแต่เว้นแบบนี้น่าจะไม่กินเกิน ห้าพัน นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทางด้านของซุปเปอร์การ์ดเชิญปาร์ตี้วิญญาณนะครับเนาะก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์จากหกสิบเป็นเจ็ดสิบนั่นเองนะครับเนาะ เอ่อการ์ดนี้มันจะมีทั้งรับค่าก่อสร้างแล้วก็เรียกนะครับเนาะมันเลยช่วยให้เล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะก็เลยค่อนข้างดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะค่อนข้างดีเลยนะครับนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่มีทับถมเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับเนาะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็วันนี้ถ้าใครจะทำเว้นก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับเนาะสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนได้ในช่องความคิดเห็นแล้วก็ขอบคุณทุกยอด sub แล้วก็ยอดวิวด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเนาะใครสุ่มเว้นก็ขอให้โชคดีนะเด้อไปละครับลาตรีสวัสดิ์ครับ